เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปดูผลทดสอบกันว่าเลนส์ตัวไหนเนี่ยมีคุณภาพถึงในระดับ Apochromatic กันบ้างครับ จากตอนที่แล้วนะครับที่พี่โกบอกว่าเลนส์ Apochromatic เนี่ยคือเลนส์ที่ต้องแก้ความคลาดสีจากตัว optic เองเนี่ยให้เหลือความคลาดสีไม่เกินหนึ่งพิกเซลนะครับถ้านับกล้องปัจจุบันก็ประมาณสามไมครอนกว่าๆตีว่าสามไมครอนเผื่ออนาคตไว้หน่อยนะครับ เอ่อถ้ามากกว่านี้มันจะเริ่มเห็นความคลาดสีแล้ว การแก้ความคลาดสีเนี่ยจะมีอยู่สองแนวใหญ่ๆนะครับหนึ่งคือแก้ด้วย optic ล้วนๆนะครับคือออกแบบเลนส์แล้วก็ใช้วัสดุที่ให้ความคลาดสีเหลือน้อยที่สุดนะฮะอย่าง Zeiss Otus อันนี้ใช้วิธีการออกแบบ optic เป็นหลัก ข้อดีคือคุณภาพของภาพเนี่ยจะดีมากๆนะครับไม่มีปัญหาทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอไม่ทำให้ Dynamic Range ของกล้องลดลงนะครับให้ความคมชัดกับรายละเอียดเล็กๆได้ดีมากและบริเวณ bokeh เนี่ยมันจะไม่เกิดวงสีขาวรอบวัตถุนะครับข้อเสียคือความคลาดหลายอย่างเนี่ยมันต้องขยายขนาดชิ้นเลนส์ด้านหน้ามันก็จะทำให้เลนส์มีขนาดใหญ่แล้วก็หนักแล้วก็แพงขึ้นด้วย สองก็คือการแก้ด้วย optic และซอฟต์แวร์ผสมกันนะครับเป็นการแก้ความคลาดที่ optic ในระดับหนึ่งก่อนแล้วก็ไปแก้ที่เหลือที่ทำยากๆมากๆหรือทำให้เลนส์มันแพงตัวมันใหญ่เนี่ยในซอฟต์แวร์ ความคลาดที่แก้ในซอฟต์แวร์ส่วนมากก็จะเป็นพวกความคลาดสี distortion vignette แล้วก็การเพิ่มความคมชัดให้กับภาพที่มีรายละเอียดขนาดใหญ่ ข้อดีคือทำให้เลนส์มันเล็กเบาราคาไม่แพงมากดูน่าใช้นะฮะ ข้อเสียนะครับการแก้หลายอย่างเนี่ยมันจะไปลดคุณภาพของภาพลงไปนิดหน่อยนะครับอย่างการแก้ vignette เนี่ยมันจะทำให้เราสูญเสีย dynamic range ที่เราจะใช้ได้นะครับ การแก้ distortion มันก็จะทำให้มุมภาพเนี่ยถูก crop ไปนะครับเพราะมันต้องไปตัดส่วน ในการแก้ distortion ด้วยในเลนส์มุมกว้างมากๆนะครับบางทีเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพมันเฮ้ยทำไมไม่ค่อยกว้างวะอะไรเงี้ยเท่ากับเลนส์ที่ที่แก้ด้วย optic นะครับอย่างเลนส์สิบสองมิลเนี่ยมุมแนวทะแยงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสององศามันอาจจะเหลือแค่หนึ่งร้อยสิบหกองศาเมื่อแก้ distortion ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำให้มุมภาพมันไม่กว้างอย่างที่เราไปซื้อมันมานะครับ bokeh อาจจะทิ้งรอยตัดของวัตถุแล้วก็ทิ้งวงสีขาวสีเทาเอาไว้นะฮะ การแยกรายละเอียดเล็กๆทำได้ไม่ถึงกับดีมากนักนะครับแต่รายละเอียดใหญ่อันนี้ความคมชัดสูงมากไม่มีปัญหา บางทีเราอาจจะเห็นความโค้งความคลาดสีในช่องมองภาพนะครับเพราะว่าไอ้เลนส์ correction มันไม่ได้ทำงานกับช่องมองภาพนะครับแต่ถ่ายออกมานี่ปกติทุกอย่างเพราะเลนส์ correction มันทำงาน บางทีถ่ายภาพนิ่งปกติแต่ว่าวิดีโอเนี่ยแบบทั้งโค้งทั้งคลาดสีทั้งอะไรมาหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกรุ่นใหม่ๆนะครับ ราคาสูงๆหน่อย มันก็จะแก้ทั้งช่องมองภาพภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ พอมันแก้ทั้งระบบเนี่ยมันก็จะมองไม่ออกแล้ว ส่วนมากเนี่ยการแก้ที่ซอฟต์แวร์จะใช้ในกล้อง mirrorless นะครับ ซึ่งจะมีทั้งแก้ใน RAW ไปเลยนะครับ เวลาเปิด lens correction ใน Adobe เนี่ยมันจะไม่เห็นนะฮะว่ามันจะมีให้แก้นะครับ คือมันแก้ไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปทำอะไร กับไม่แก้ใน RAW แต่แก้ใน JPEG นะครับ อันนี้คือช่องมองภาพจะเห็นโค้งๆ ถ่ายออกมาปุ๊บมันตรงนะครับ พอเปิดไฟล์ RAW เนี่ยมันโค้งใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า lens correction มันมีให้ให้แก้ขึ้นมานะครับ พี่โกย้ำอีกทีนะครับ คือคุณภาพระดับ Apochromatic เนี่ยคือคุณภาพที่มาจาก optic นะครับ ไม่ได้รวมซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็จริงๆ Apochromatic เขาจะนับความคลาดสีที่กลางภาพนะครับ แต่ว่าในในการใช้งานจริงๆเนี่ยในมาตรฐานจริงๆเนี่ยเขาจะรวมไปถึงขอบภาพด้วย เราอาจจะเห็นคำว่า Apochromatic ติดอยู่ที่เลนส์นะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นชื่อทางการค้านะครับในสมัยก่อนมันมีเลนส์ Sigma Apo นะครับก็คือซีรีส์ Apo นะฮะเป็นชื่อทางการค้า ไม่ได้หมายว่ามันจะมีคุณภาพระดับ Apochromatic Correction แต่อย่างใดนะครับเอ่อบางอันก็จะเป็นแบบชื่ออนุกรม ชื่อเลนส์ชื่อยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาจริงๆคือมันมีน้อยมากนะครับที่เป็น Apochromatic Correction ยกเว้นพวกแบรนด์ optic แข็งๆเลยนะครับ ซึ่งผมรับรองอยู่แค่ สาม ยี่ห้อนะครับ ก็คือ Zeiss Schneider แล้วก็ Rodenstock นะครับ ที่ถ้าเห็นว่าตีตา Apo นี่คือแบบ Apo แน่ๆ Apo ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เชื่อถือได้เลยนะแต่ถ้าไม่ใช่ สาม แบรนด์นี้แล้วเห็นคำว่า Apo เนี่ย ก็ให้ดูผลทดสอบก่อนว่ามันเป็น Apo จริงไหมนะครับ ในทางกลับกันเนี่ย หลายยี่ห้อก็ไม่ติดคำว่า Apo นะครับ คือไม่ใช้คำนี้เลยนะฮะ แต่คุณภาพเนี่ยไปอยู่ในระดับ Apo บางทีขึ้นไปถึง Super Apochromatic เลยก็ยังมีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบนะครับ พี่โก้จะพาไปดูในเว็บที่มีการทดสอบที่มาตรฐาน แล้วก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกนะครับ ก็คือ ดี เอ็กซ์ โอ mark ดอท คอม เราเข้ามาที่เว็บ ดี เอ็กซ์ โอ Mark นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่าเขาทดสอบกล้องทดสอบอุปกรณ์ทดสอบเลนส์กันยังไงเนี่ย เราเข้าไปดูที่ How we test ได้นะครับ แล้วก็เขาจะมีด้านล่างนะครับ ในการทดสอบกล้องกับเลนส์นะครับ เขาจะทดสอบรายละเอียด distortion vignette ความคลาดสีอะไรพวกนี้นะครับ ค่า T-stop ต่างๆ ก็ใช้ชาร์ตมาตรฐานนะครับ ไฟมาตรฐานบน raw file แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการวัดวิเคราะห์ ซึ่งคิดว่าทำได้มากกว่านี้ก็ทำไม่ได้ <laughs> ทำเองไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องเชื่อเขาถือว่าเขาใช้อุปกรณ์และมาตรฐานในการทำงานสูงแล้วครับ ถ้าเราอยากดูผลการทดสอบเลนส์นะครับ เราเข้ามาที่เลนส์ตัวนี้นะฮะ ก็ มาที่ See Full Ranking ก็ได้นะครับ สามารถดูข้อมูลเลนส์ได้ทุกตัว แล้วเราอยากจะดูยี่ห้อไหนเราก็มาคลิกเอานะครับ อยากดูเลนส์ของ Nikon Canon Sony Sigma อะไรพวกนี้ก็คลิกเข้ามาได้ บางยี่ห้ออาจจะไม่มีนะครับ แต่เขาขึ้นไว้อย่างเช่น Fujifilm เนี่ยไม่มีนะฮะ Leica ก็ไม่มีนะครับ ก็สมมุติว่าผมดูมันทุกยี่ห้อเลยด้วยกันนะครับ ก็คือไม่ต้องติ๊กอะไร มันก็จะขึ้น ranking มาแบบนี้นะครับ คราวนี้เราเลือกตรงนี้ได้ครับ คลิก chromatic aberration นะครับ มันจะทำการเรียงข้อมูลตาม หัวข้อที่เราเลือกก็คือ chromatic aberration เรียงจากน้อยไปมากนะครับ อย่างตอนนี้ chromatic aberration น้อยที่สุดนะครับ ก็คือ Nikon เอ เอฟ Micro สองร้อย มิล เอฟ สี่ อี ดี นะครับ เป็นเลนส์รุ่นเก่านะฮะ แล้วก็ลองมาเป็น Sony E ห้าสิบ มิล หนึ่งจุดแปด ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลาเรา ซื้อเลนส์เนี่ย เราไม่ได้ดูที่ chromatic อย่างเดียวนะครับ เราต้องดูอย่างอื่นด้วย เช่น sharpness นะครับ distortion vignette transmission chromatic aberration พวกนี้มันดูหมดนะครับ ส่วนสกอร์เนี่ยจริงๆไม่ต้องดูก็ได้นะครับ sharpness จริงๆต้องดูว่าใช้กล้องตัวไหนด้วยนะครับ มันมีรายละเอียดอยู่ซึ่งต้องไปศึกษานะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะดูที่ chromatic aberration อย่างเดียว เลนส์ที่ทดสอบนะครับ ตอนนี้ chromatic aberration สูงสุดคือ สามสิบสาม นะครับ Sigma สิบสอง ยี่สิบสี่ เอฟ สี่จุดห้า ห้าจุดหก อี เอ็กซ์ ดี จี Canon นะครับ แล้วก็เอ่อสามสาม สามสิบ นี่คือถือว่าโคตรอภิมหาเยอะเลยนะครับ น้อยสุดก็คือ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ไล่มา อ่ะ เดี๋ยวเราเรามาดูทีละตัว ถ้าเราอยากรู้ข้อมูลของเลนส์ตัวไหนนะครับ อย่างสมมุติว่า โอเค ตัว เอ เอฟ Micro Nikon ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเปิดหน้าต่างใหม่ก็กด Control นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป มันก็จะขึ้นรายละเอียดเกี่ยวกับเลนส์ตัวนั้นมานะ เขาจะบอกไว้นะครับ ว่าจะทดสอบกับกล้องตัวไหน สมมุติว่าผมจะ อันนี้ สูงสุดก็จะเป็น ดี แปดร้อย อี นะครับ ตัวนี้ ผลการทดสอบจะขึ้นกับกล้องที่ใช้ในการทดสอบด้วยนะฮะ เราอยากจะดูรายละเอียดก็เข้ามาที่ตัวนี้นะครับ measurement ตรงนี้นะครับจะมี chromatic aberration นะฮะ เวลาดูดูตรงไหนครับ แนะนำให้ดูที่ profile นะครับ ตรง profile เนี่ยเราจะเห็นชัดนะครับ ตรงนี้คือ center ตรงกลางภาพนะครับ แล้วก็ไล่ไปจนถึงขอบภาพที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ center ที่ศูนย์นะครับ ตรงนี้คือระดับความคลาดสี ห้า นี่คือ อ่า ห้า ไมครอนนะครับ ลบห้าก็คือลบห้าไมครอน อยากดูตรงไหนก็คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้จะบอกเลยว่าที่ field position นะครับ เอ่อ เก้าสิบสาม เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ค่าสีไป ศูนย์จุดห้า ไมครอนนะครับ ตรงนี้ค่าสีไป สอง ไมครอนนะฮะ อย่างนี้ที่สุด ขอบภาพเลยนะครับ เอ่อ ค่าสี น้ำสีแดงนะครับ ก็คือแดงกับฟ้ามันจะตรงข้ามกันนะครับ ก็คือจะเหลื่อมฟ้านะครับ ถ้ามาตรงนี้ก็จะถ้ามาตรงนี้จะเหลื่อมแดง ถ้ามาตรงนี้จะเหลื่อมฟ้านะครับ ตรงนี้คาดสีไป สี่ ไมครอนนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราดูว่าตามหลักของ เลนส์ apochromatic นะครับ กลางภาพไม่เกิน สาม ไมครอนนะครับหนึ่งพิกเซล สาม ไมครอนกว่าๆ อันนี้ก็อยู่ในอยู่ในเกณฑ์นะครับศูนย์แต่ว่าขอบภาพเนี่ยก็ สี่ ไมครอนจริงๆก็เกินมาหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ค่าทดสอบตอนแรกก็บอกว่า chromatic aberration คือ หนึ่ง ไมครอนใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเราดูเนี่ยรายละเอียดเข้ามาเราจะพบว่าที่ขอบภาพมันประมาณ สี่ ไมครอน เรามาดูของ Carl Zeiss นะครับ ตัว Apo Sonnar หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอฟ สอง เป็นเลนส์ที่พี่โก้ใช้อยู่นะครับ อันนี้ทดสอบบน ห้า ดี เอส อาร์ นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล สามารถทำกำลังแยกขยายได้ สี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ ถือว่าเยอะมาก drop ไปไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง เอ่อ F number สอง สองจุดศูนย์ นะครับ transmission ก็ สองจุดศูนย์ คือ เอฟ สอง เป๊ะเลย T stop distortion ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมากนะครับ Vignette ลบ หนึ่งจุดห้า กลางๆ แล้วก็ chromatic aberration สอง ไมครอน นะครับ เอ่อ ไปดูค่า รายละเอียดนะครับ chromatic aberration โอเค จะเห็นนะครับว่า เอ่อ ความคลาดสีสูงสุด นะครับ จะอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ ประมาณนี้ สองจุดสอง นะฮะ ส่วน เอ่อ สองจุดสอง สีน้ำเงินนะครับ สีแดงลบ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นกลางภาพและขอบภาพ เพราะฉะนั้นเลนส์ตัวนี้เนี่ยคุณภาพอยู่ใน apochromatic นะครับ ไม่เกิน สาม ไมครอน แม้ว่าจะใช้กับกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลก็ตามนะครับ ตัวนี้ เอ่อ ทำคุณภาพอื่นได้ดีหมดเลยนะ สิ่งเดียวที่มัน สิ่งเดียวที่มันทำไม่ได้คือ auto focus ที่เหลือดีหมดเลยนะ เป็น perfect lens ตัวหนึ่งของโลกนี้เลยนะครับ ลองดู Nikon Z ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้ ทำกำลังแยกขยายค่อนข้างดีนะครับ test กับ แซด เจ็ด นะฮะ สี่สิบสอง สี่สิบห้า ล้านพิกเซล ได้กำลังแยกขยายมา สามสิบเจ็ด ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ Chromatic T-stop อะไรถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ ลองดูการวัด นะ ค่าความคลาดสีนะครับ สูงสุดอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดแปด ไมครอนนะครับ ก็ไม่ ไม่เกิน สาม นะครับ บวกลบ สาม ตัวนี้ ห่างกัน ห่างกันไม่เกิน สาม นะครับ ง่ายๆ อันนี้ก็ หนึ่งจุดสาม เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เอ่อ ถือว่าความคลาดสีมองไม่เห็นนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น apochromatic เหมือนกัน นะฮะ เรามาดูเลนส์ Canon กันบ้างนะครับ เอ่อ Canon อาร์ เอฟ Ranking สูงสุด ตอนนี้เป็น อ่า อาร์ เอฟ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง นะครับ ตัวนี้ดีสุด อ่ะ เรามาดูรายละเอียดซิว่าเป็นยังไงบ้าง ครับ test บน EOS R นะครับ มัน สามสิบ กว่าล้านพิกเซลกำลังแยกขยายมาได้ ยี่สิบสอง นะครับ ถือว่าไม่ไม่ถึงกับสูงมาก ๆ นะครับเอ่อแต่ว่าถือว่าทำได้ดีเอ่อ chromatic aberration อยู่ที่ สาม ไมครอนอ่ะเดี๋ยวดูค่าการวัดนะครับ จะเห็นว่าสูงสุดนะครับอยู่ที่เอ่อสองลบสองจุดสี่ ไมครอนนะครับเอ่อเกือบเกือบสามเหมือนกัน ถ้าเกินสามนี่ก็จะเริ่มเห็นบนบนกล้องความละเอียดสูงแล้วนะครับ แต่อันนี้เนี่ยยังอยู่ในอยู่ใน range บวกลบสามไมครอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็น achromatic apochromatic เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น apochromatic เหมือนกัน ลองดูไซส์แปดห้า หนึ่งจุดสี่ นะครับ Otus test บน ห้า ดี เอส อาร์ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ก็กำลังแยกขยายมา สี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าทำได้สูงมากนะครับเอ่อลองดูอ่ามาดู chromatic aberration กันบ้างนะครับ ลองดูค่าความคลาดสีนะครับอ่าลองดูขอบภาพนะครับ สูงสุดอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดหก นะครับ ถือว่าน้อยมาก หนึ่งจุดหก อยู่ สอง ก็ยังอยู่ในเอ่อ range ของความเป็น apochromatic นะครับ คือไซส์ปกติก็ไม่ผิดหวังอยู่แล้วอ่ะลองไปดูอะไรที่ไม่ใช่ไซส์บ้างนะครับ ลองมาดูเลนส์ Leica บ้างนะครับ คือ Leica ใน Leica เนี่ยมันไม่มี มันมี Leica ใน Pana นะครับอ่าเรามาดูของ Panasonic นะครับ คือ Leica ที่ใช้อยู่ใน Pana นะครับ อยู่ในกล้องไม่ว่าจะ mirrorless หรือเอ่อ ดี เอส แอล อาร์ อะไรต่างๆ ก็ส่วนใหญ่มักจะลองดูฮะ มักจะ made in Japan นะครับ ก็น่าจะทำโดย Sigma คิดว่านะครับ เดาว่านะเอ่อโอเค ลองดูอันนี้นะครับ Leica Apo นะครับ Summicron เอส แอล คือจริงๆ ไม่ว่าจะไปอยู่ในแบรนด์ไหนเนี่ย คือถ้ามันตีตา Leica Apo มันก็ต้องได้คุณภาพ Leica Apo นะครับ โรงงานเขาต้องเอ่อ certify อยู่แล้วนะฮะอ่าลองดูค่า chromatic aberration นะครับ profile จะเห็นว่าไปไกลเลยนะครับนะฮะอันนี้ขอบภาพนะครับเอ่อคาดไป สี่จุดห้า นะฮะ บวก สี่จุดห้า แดงอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดเก้า นะฮะ รวมกันก็ประมาณ หก ไมครอนนะฮะ คือตัวนี้ค่าไป สี่จุดห้า ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า ถ้าพูดถึงความต่างของอันนี้เนี่ย ก็ล่อเข้าไป ห้า หกจุดสี่ ไมครอนนะครับ สอง พิกเซลกว่าๆนะครับ ตรงนี้คาดคาดคนละฝั่งกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงว่าคุณภาพอ่ะเราลองหรี่ช่องรับแสงนิดนึงนะครับ ก็เหมือนเดิม นะครับคือมันเป็น Apo ที่ไม่ได้ Apo นะครับ นะครับก็ ก็เป็น Apochromatic ที่ที่ความคลาดสีกลางภาพเนี่ย Apo นะครับแต่ขอบภาพไม่ Apo นะครับขอบภาพมันคลาดเกินสามไมครอนไปจริงๆควรจะทำคือหลักการของ Apochromatic ก็คือกลางภาพไม่เกิน หนึ่งพิกเซลนะครับแต่อันนี้คือมันขอบกลางภาพจริงๆก็ดูจะไม่เกินนะครับเกือบเกือบเกินเกือบเกือบเกินนะครับแต่ขอบภาพเนี่ยเกิน ลองดู Leica ดี จี Noctitron มั่งนะครับ เป็นเลนส์ความสว่างสูงนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ไปไกลเลยนะครับสีน้ำเงินที่ขอบภาพนี้คลาดมาถึง ถึงลบสิบเอ็ด สิบสองไมครอน นะครับมาไกลมากนะครับอันนี้ลบสิบไมครอนส่วนสีแดงนี่ไปบวกมันบวก เจ็ดกว่ากว่าไมครอนเลยนะครับก็ความคลาดสีขอบภาพสูงมาก เจ็ดจุดห้า นะครับ ส่วนขอบภาพตรงนี้ลบ สิบจุดหก นะครับไปไกลเลยครับความคลาดสีแต่อันนี้ไม่ได้ไกลแบบยังถือว่ายังถือว่าโอเคนะครับเพราะมีไกลกว่านี้เยอะนะครับ ลองมาดูแบรนด์อื่นบ้างไหมนะครับ เอาอะไรดีที่บอกว่าตัวเองมี Apo นะครับอ่ะเรามาดูเลนส์ Sony กันนะครับ Sony ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็น Apo นะครับแต่ว่าใช้ชิ้นเลนส์พิเศษเยอะนะฮะ เอ่อ โอเคเลนส์ Sony ที่ความคลาดสีต่ำๆนะครับ ranking ดีๆก็จะมีอ่าเก้าสิบ สองจุดแปด macro นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู แปดห้าหนึ่งจุดสี่ นะครับ ตัวแรกนะครับ เก้าสิบ เอ่อ สองจุดแปด macro ตัวนี้พี่โก้ใช้อยู่นะครับ test บน เอ เจ็ด อาร์ สอง เรามาดูค่าที่วัดได้ Chromatic Aberration นะครับ Profile อ่ะลองดูความคลาดสีนะครับอันนี้ความคลาดสีสูงสุดไปอยู่ที่ตรง เอ่อหกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของรัศมีนะครับจากกลางภาพไปขอบภาพนะฮะอันนี้คาดไปบวก สองจุดสี่ ถึงลบประมาณ สองจุดสี่ น่าจะใกล้ๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นค่าสีเนี่ย ความคลาดสีถ้าสีเดียวเนี่ยครับไม่ไม่เกินสามไมครอนแต่ว่าเนื่องจากว่ามันออกห่างกันนะครับลบสามกับลบ สองกว่าๆก็เป็นลบห้ากว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นความคลาดสี ออกมานะครับ ตัวนี้ ลองดูเป็น ห้าหนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม นะครับตรงนี้แจ้งไว้ว่าที่สามไมครอนเดี๋ยวมาดู กัน ว่าค่าที่วัดได้ ครับ ก็ ขอบภาพนะฮะมันเกิดการ invert นะครับตัวนี้ตรงนี้จะคาดน้ำเงินตรงนี้ไปคาดเหลืองนะครับตรงนี้คาดฟ้าตรงนี้ไปคาดแดงนะฮะเอาดูขอบภาพด้วยกันก็สามไมครอนนะครับตรงนี้ ตรงนี้ลบ หนึ่งจุดหก นะครับห่างกันไปอยู่ สี่จุดหก ไมครอนนะฮะ ก็ ไม่ถือว่าเยอะนะครับไม่ถือว่าเยอะถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าต้องโฟกัสให้ลงนะครับคืออันนี้เขาจะมีข้อแม้คือเขาโฟกัสบนแสงสีเขียวนะครับถ้าไปโฟกัสบนแสงสีน้ำเงินหรือแสงสีแดงเนี่ยค่ามันก็จะเปลี่ยนนะครับแต่มันก็อยู่ในใน range นี้แหละครับ มาดูที่เจ็ดสิบ สองร้อยกันบ้าง จะเห็นว่าที่ระยะเจ็ดสิบทำได้ดีนะครับอ๋อไม่ใช่ <laughs> อันนี้มันลบห้านะครับไปนู่นเลยครับประมาณลบเจ็ดไมครอนเลยนะครับลบเจ็ดไมครอนก็ถือว่าเยอะมากนะครับถือว่าเยอะไม่ไม่มากที่สุดนะฮะถือว่าเริ่มเริ่มกลางๆนะครับไม่ถือถือไม่ถือว่าเยอะมากกลางๆเมื่อเทียบกับว่าสามสิบคือเยอะนะครับ ที่สองร้อยนี่คาด แดงไปเกือบ ประมาณเก้าไมครอนได้ถือว่าเยอะนะครับถ้าเป็น ถ่ายด้วย เอ เจ็ด ถ้าถ่ายด้วย เอ เจ็ด R สี่ ก็ คาดไปประมาณสามพิกเซลนะครับ มาดูสิบหก สามห้า สิบหก สามห้าก็ความคาดสีก็ไปริ้วเลยนะครับอันนี้ลบสิบกว่ากว่าลบ สิบเอ็ดจุดสี่ ไมครอนนะครับริ้วเลย ที่สิบหกมิลนะครับพอที่เอ่อยี่สิบสี่น้อยลงยี่สิบแปด สามห้าน้อยลงนะครับสามห้านี่ดีเลยนะครับแต่ว่าที่สิบหกนี่ความคาดสีไปไกลเลย ลองดูเลนส์ร้อย เอฟ สองจุดแปด เอส ซี เอฟ นะครับ โอ้ไปริ้วเลยนะครับความคาดสีอ๋อไม่ริ้วฮะมันห้าไมครอนตรงนี้น่าจะประมาณสามกว่าๆอ่านะครับคุณภาพถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากเพราะว่านี่แค่ สามจุดสาม เท่านั้นเอง ลองดูตัว เอ่อ Zeiss เอ่อ Sony นะครับ Zeiss Sony จะทำโดย Sony นะครับออกแบบผลิตอะไรต่างๆมันจะเป็น Sony โดยโดย Zeiss Certificate นะครับ ฉะนั้นเอ่อเรามาดูค่าที่วัดได้ ครับก็เยอะนะครับพี่โกใช้อยู่มันก็เยอะเราดีจริงๆนะคือคาดแดงไม่เท่าไหร่นะครับมันจะคาดเหลืองตัวนี้นะครับก็ น้ำเงินเป็นลบนะครับก็ก็จะเป็นคาด จะเห็นเป็นสีเหลืองเหลื่อมมานะครับ แล้วก็ ถึงลบ เจ็ดจุดสอง ที่ขอบภาพนะฮะ อันนี้ยี่สิบสี่ ร้อยห้าไปริ้วเลยนะครับยี่สิบ ร้อยห้า ยี่สิบสี่ ร้อยห้านี่ลบยี่สิบเอ็ด ไมครอนเยอะมากมากๆนะครับ ลองดู ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ นะครับ ส่วนใหญ่เลนส์ถ้าเป็นซูมเนี่ย ช่วง wide angle จะจะค่าสีสูงสุดนะครับ มักจะอยู่ที่ตรงนั้น นะลองดู ยี่สิบสี่ อันนี้ก็ริ้วเหมือนกันนะครับ ลบ สิบหกจุดห้า ไมครอนนะครับดังนั้นเลนส์ก็ ปกติโซนี่ความคลาดสีจะจะค่อนข้างสูงนะครับ เป็นส่วนใหญ่ เวลาที่ดูผลทดสอบใน ดี เอ็กซ์ โอ แล้วนะครับ เอ่อพี่โก้ชอบเข้ามาดูใน เอ่อ the digital picture dot com เพราะว่ามันจะถ่ายภาพให้เห็นภาพ test chart นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะนอกจากดูด้วยกราฟก็ยังดูด้วยตาได้นะครับ อย่างนี้เนี่ย สิบหก สามสิบห้า สองจุดแปด เมื่อกี้เราจะเห็นแล้วว่าความคลาดสีมันริ้วเลยใช่ไหมครับ ที่ สิบหก มิล เอฟ หนึ่ง เอ่อ เอฟ สองจุดแปด นะครับ อันนี้ทดสอบบน เอ่อ เอ เจ็ด R สอง นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า เฮ้ย ไอ้ ไอ้ ที่มันเขาบอกเยอะๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราจะเห็นเลยว่าแบบมันคลาดออกมาแบบเยอะมากนะครับ เป็นเขียวม่วงนะครับ คลาดออกมา เพราะฉะนั้นก็ ก็ค่อนข้างจะไม่น่าผิดไปจากที่ เอ่อ ดี เอ็กซ์ โอ บอกไว้นะครับ เป็นการ cross check อีกทีหนึ่งนะครับ ลองดู สิบสอง ยี่สิบสี่ สองจุดแปด นะฮะ นี่ก็ขอบภาพก็ ก็คลาดเหมือนกันนะครับ แต่ยังดูดีกว่าตัว สิบ เอ่อ หกสามห้า นะครับ ลองดูไซส์ดีกว่านะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอฟ สอง นะครับ มิวส อันนี้คือตัว Apo Sonnar นะ จะเห็นว่าแบบ ความคลาดสีนี่ไม่มีเลยครับ ไม่มีให้เห็นเลย คือ คือมันมีครับ แต่ว่ามันน้อยกว่า หนึ่ง พิกเซล เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพที่ออกมาคือมันไม่สามารถ มันไม่สามารถมองเห็นความคลาดสีได้ ก็จะเป็นผลจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ลองดูอย่าง Sony ยี่สิบสี่ ร้อยห้า นะครับ ที่ความคลาดสีไปริ้วเลยนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นภาพจริงก็คือแบบมันคลาดออกมาก็ริ้วจริงๆนะครับ คลาดค่อนข้างเยอะ ถ้าคลาดแบบนี้เนี่ยคือมีระดับแบบ สิบ พิกเซล up อะนะครับ ก็ถือว่า ถือว่า เอ่อ กลางๆนะครับ คือน้อยเนี่ยก็คือ คือน้อยมากเนี่ยคือไม่เกิน สาม พิกเซล ถือว่าโหสุดยอดนะครับ เอ่อ ไม่เกิน ห้า พิกเซล หก พิกเซล นะครับ เอ้ยไม่ใช่ เอาใหม่นะ นี่ความคลาดสีเท่าไหร่นะครับ ที่ ที่จะบอกว่าน้อยมากเนี่ย เอ่อ อย่างที่บอกไปนะครับ คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ้ย หนึ่ง พิกเซล หรือ สาม ไมครอน นะครับ ถือว่าน้อยอย่างตัวเนี้ย มีวูส นะครับ เอ่อ ไซส์ Apo Sonnar นะครับ อันนี้คือไม่เห็นเลย เพราะว่ามันน้อยกว่า เอ่อ หนึ่ง พิกเซล นะครับ แต่ว่าพอมันเยอะขึ้นเนี่ยนะครับ สาม เอ่อ ถ้าเป็นแบบ หก ไมครอน เอ้ย ไม่ใช่ เอ่อ หก ไม คือถ้าเป็นแบบ หก ไมครอน นะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ สอง พิกเซล นะครับ ก็นับไปเรื่อยๆ แล้วแต่กล้องที่ใช้ด้วยนะครับ อีกเว็บหนึ่งที่เข้ามาดูได้นะครับ ก็คือ e photoscene dot com นะฮะ อันนี้ก็ดูไม่ยากนะครับ แล้วก็จะมีค่อนข้างหลากหลายนะฮะ แต่ว่า test ไม่ได้ถึงขนาดหนักหน่วงแบบของ เอ่อ ดี เอ็กซ์ โอ นะครับ อันนี้ก็ใช้กล้อง test เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อ่าลองดูอย่างจะมีจะมีค่อนข้างเยอะกว่าของ ดี เอ็กซ์ โอ นะครับ ลองดูฮะ ใครอยากเห็นแบบยี่ห้ออื่นๆบ้างอย่างของ Fuji ใช่ไหมครับ เอ่อ Nikon รุ่นใหม่นะครับ ยี่สิบสี่ Z ยี่สิบ มิล หนึ่งจุดแปด นะฮะ อ่าลองดู อ่า Sigma นะครับ Nikon ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง อ่าลองดู สิบสอง ยี่สิบสี่ นะครับ อ่า โอเค อ่ะ ลองดู อันนี้เผื่อจะมีแบบผมคิดว่าหลายคนอยากดูไลกานะครับ นะ แต่ก็ ก็ ก็ดูได้นะครับ แต่ว่าอย่าคิดเยอะนะครับ อ่ะ ลองมาดูเลนส์อย่างตัวของ Fuji บ้างนะครับ ในของ ePhotoscene จะมีนะครับ แต่ไม่อย่างที่บอกไม่หนักหน่วงเท่ากับของ ดี เอ็กซ์ โอ นะครับ ก็จะมี เอ่อ category ต่างๆนะฮะ เราข้ามไปเลยเนาะ ไปดู performance กัน นะครับ อันนี้ เอ่อ เอ็ม ที เอฟ เขาจะคิดทั้งภาพนะครับ แต่นี้ที่เราจะดูก็คือตรง chromatic aberration นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะคิด เขาจะบอกเป็นพิกเซลนะครับ ซึ่งเราต้องดูว่าเขา test บนกล้องอะไรนะครับ อันนี้บน เอส สิบ นะฮะ ก็คลาดออกมาแค่ประมาณ ศูนย์จุดสอง พิกเซลนะครับ ก็ เอ่อ อันนี้มันของ Fuji เนี่ยเขาจะมีการแก้ด้วยซอฟต์แวร์อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแก้ซอฟต์แวร์เนี่ย แต่ว่าพื้นฐานต้องแก้ด้วย optic ก่อนนะครับ แล้วไม่แก้ optic เลยไม่แก้ซอฟต์แวร์นี้ไม่รอดนะครับ ก็ เอ่อ มีการ เอ่อ แก้ด้วยซอฟต์แวร์แล้วต้องพูดอย่างนี้นะครับ เอ่อ เหลือประมาณ ศูนย์จุดสอง ไมครอน นะฮะ ก็ถือว่า เอ่อ น้อยนะครับ ใครอยากรู้ว่าจริงๆแล้ว Fuji ทำได้ขนาดไหนก็ไปแกล้งไปเอาสติกเกอร์แปะ contact นะครับ แล้วเขาจะเห็นลองดูของ ลองดูของ จี เอฟ เอ็กซ์ บ้างนะครับ ก็เป็น แปดสิบ หนึ่งจุดเจ็ด อาร์ นะฮะ ตัวนี้ อ่ะ เราข้าม อ่ะ เรามาดูของ Fuji บ้างนะครับ เป็น แปดสิบ หนึ่งจุดเจ็ด อาร์ ดับเบิลยู อาร์ นะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปที่ performance เลย นะฮะ นี่ พิกมัน ลายมันจะเยอะนะครับ เป็น medium format ไม่ต้องไปตกใจนะครับ นี่ต้องคำนวณกลับมาเป็น เอ่อ มาเป็นเส้นต่อมิลลิเมตรก่อนนะครับ อันนี้ลองดูความคลาดสีนะฮะ หนึ่ง พิกเซลเนี่ยเท่ากับประมาณ สามจุดสอง ไมครอนนะครับ ตัวนี้ก็ไปประมาณ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ไมครอน ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด กว้างสุดนะครับ ก็ถือว่าอันนี้น่าอันนี้รวมซอฟต์แวร์แล้วนะครับ รวมซอฟต์แวร์แล้ว เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเรารวมซอฟต์แวร์เนี่ย เราจะไม่ถือว่ามันเป็น Apo หรือไม่เป็นนะครับ เพราะว่ามันรวมซอฟต์แวร์นะคราวนี้เราน่าจะรู้จักเลนส์ Apochromatic กันแบบครบเครื่องกันแล้วนะครับเอ่อคราวหน้าคราวนี้เวลาเอาใหม่หนึ่ง สอง สามตอนนี้เราน่าจะรู้จักกับเลนส์ Apochromatic กันครบเครื่องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเห็นเลนส์ Apochromatic จะจะได้รู้ว่ามันมันเป็นมันคืออะไร มันดียังไงนะครับ ควรใช้มันหรือเปล่า แล้วจะดูผลทดสอบได้อย่างไรว่าตัวนี้คือ Apo จริงไม่ Apo จริงนะครับสำหรับแบรนด์อย่าง Zeiss เอ่อ Schneider Rodenstock อันนี้หายห่วงนะครับ ถ้าเห็นคำว่า Apo นี่ Apo แท้แน่ๆนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ที่น่าใช้มาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอเลนส์ Apo นะครับที่ราคาไม่แพงแล้วเป็น Apo แท้ๆเนี่ยพี่โก้แนะนำเลยครับว่าให้แบบเป็นเป็น first priority คือตัวนี้แหละนะครับ ที่ควรจะเลือกใช้ก่อนเลย